กดตี้กับเพื่อนหยิบมิสจี้มาปล่อยบอล
任せてくれ。
จนกระทั่งเห็นศัตรูเล่นฮาเซ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม อันติมันมีอีกรอบด้วยนะฮาเซอ่ะ แป๊บนึงนะแชท โอ้โหรบกวนแรง ต่อเวลาเรายังไม่แพ้ฮะ พวกเราแกร่งสุดจัดปุยจัดปุย
俺の実力を見せてやる。
จัดปุยโอ้เบสเหรอจัดไปฮะ ถ้าข้างเราได้ซากุคือจบชนะแน่นอนนะการันตีวินมา ฟูจิมะก่อนแล้วกันเนาะเมื่อกี้ขอฟูจิมะกับอะไรนะลิงเหรอลิงเดี๋ยวค่อยเล่นนะฟูจิก่อน เออจัดไปฮะเขาเลือกซีใหญ่ไปแล้ว สวัสดีครับลันกี้เป็นไงยากไหมเรียนวันเนี้ย เฮ้ยลันกี้กดผู้พิทักษ์มาให้ขอบคุณครับ ยินดีต้อนรับกลับบ้านลันกี้ เลือกมิจจี้ไปเหรอมิจจี้ร่างแรกมันเล่นได้ไม่ค่อยไกลอ่ะเล่นยากด้วยฮะ สุดๆอ่ะพี่ตั้งใจตั้งใจนายทำได้ฮะ พี่เชื่อว่านายทำได้ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของนายหรอก
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
เด็กช่องเราเก่งทุกคน
พบกับความสนุกที่จะทำให้สุดจะจัด
ยกเว้นคนเล่นเกม
พังทำลายความเงียบสงัดถ้าพร้อมแล้วก็ลุยได้ซะ
หยอกหยอกหยอก จีนร่างแรกยังเก่งไหมครับกำลัง
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
สมัครใหม่กลับไปเล่น ID เก่าจีนร่างแรกก็ยังพอเล่นได้แต่ว่าไม่ได้เก่งแล้วนะครับเอามายืมดึงตัวประกบเล่น
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
ISO ได้อยู่ครับ เดี๋ยวนี่ประกายแสงสีเขียวแห่งโชโยไงมันตึงขนาดเนี้ย
よしよし、いいぞ。
さあ、一本だ。
ผีน้ำเขียวอะไรก่อน อุ้ยขอโทษ ขออภัยฉันพลาดเองเมื่อกี้เห็นเขาไม่ตามอยู่ดีเขาตามเฉยเลย หวนเอาละฮะโดนพี่
屈辱。
อะไรก่อนไม่ลง เนี่ยไอเซนโดร่างแรกมันชอบเก็บ
面白い。
stack ด้วยการแบบส่งแล้วมายิงแสกลงนะคือมันโกงอ่ะ ตรึง
さあ、一本だ。
มันโหดจังวะ
城南が優勝するんだ。
ข้างเขาเน้นเกมรับนะถ้าเกมรับเขาตบได้ข้างเราสู้
そう。
来い。
ไม่ได้นะครับแต่ว่าเกมรุกเนี่ยเขาไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่ถ้าข้างเราไม่ล้มนะ โดนพี่เด้ โอเคฮะ
さあ、一本だ。何？
ลูกลงด้วยวะ ตรึง ขออภัยฉันพลาดเอง เจอไอหัวตั้งสองตัวแบบเนี้ยเล่นรูนสามลำบากมากอ่ะ มันตบกายฮะจับจังหวะไม่ค่อยได้ แป๊บนึงนะแชทของเมมแป๊บนึงไอ้นี่มันหวดอ่ะฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวตบ2ตัว ปล่อยบอลไม่ได้อุ้ยล้ม2อุ้ย
面白い。
<laughs> ล้ม2เลยและล้ม2ก่อนหน้านี้เขาเลี้ยงเราก็ล้ม2
ありえない。
ดูตบดิโคตรไกลเลย เฮ้ยเกินไป เฮ้ยดูมันตบดิคือมันไกลมากฮะอันเนี้ยถ้าเป็นตัวละครอื่นเอาล้ม2
こうでなくちゃいかん。
<laughs> ตบเดี๋ยวละคือตัวละครอื่นตบไม่ถึงนะข้างๆแบบเนี้ยอันเนี้ยคือตบถึงนะมันก็เลยลำบากสำหรับสาย3โดนไปดิ
来い。
さあ来い。
เดี๋ยวพาทัวร์แล้วกันดูทรงแล้วน่าจะลำบาก เดี๋ยวพาทัวร์ไปฮะอาเซกับเซนโดเดี๋ยวพี่พาทัวร์เอง ควร ดีนะตบบอลเขายิงชูไม่ติดกันโดนพี่นะเมื่อกี้ อะไรก่อนแล้วกูรุนแรง
絶対勝
เบสบอกไม่ได้งงอะไรเลยอยู่ที่เดิมไปฮะยืนไม่ดีโดนไปฮะ
さあ来い。
<laughs> ไอ้อ้วนวิ่งไปนอกสนามแล้ว โดนยืนดีๆอย่าซ้อนลูกชูตพี่พี่ยิงไม่ได้ ไปรอตบลูกเลยอาจจะได้ยิงกันที รบกวนมาไม่ลงว่ะ ผู้ครอง rebound คือผู้ชนะยังไง
さあ一本だ。天才。このゲームは
มาแล้วฮะช็อตเกมพลิก
俺が制す。
แป๊บนึงนะแชทเดี๋ยวอ่านให้นะครับขออนุญาตเมมให้มันนำสัก4คะแนนก่อน ควร วางติวอย่าชนนะเว้ยชนโดนเลยนะ เต็มมือเลยฮะสามประสานด้วยว่ะควรวิหลุด
屈辱。
เต็มมือเลยฮะวิ่งจากซ้ายมาขวาเลยฮะอ่านเกมขาดว่ะ ขุดบ่อล่อปลาเนี่ย มันตกไปแล้วมันกลับมาตบได้อีกอ่ะ เจอหยอดไปดิพวกเราแกร่งสุดมาว่ะ
このゲームは俺が制す。
เจอหยอดหนมครกไปดิ อย่าพลาดมาเลี้ยงชนพี่นะเว้ย
見てやがれ。
วิ <laughs> มันหลุด2อ่ะต้องเลือกอ่ะ อ่านขาดเกินธรรมดา เรียบร้อยฮะเสร็จเราเดี๋ยวบอกแล้วเดี๋ยวพาทัวร์ไอ้ผมตั้งเดี๋ยวมันต้องชนกันสักรอบอ่ะเมื่อกี้มันชนกันมันเลยเดินไม่ทันสมน้ำหน้า ตัวติดอ่ะดิ อย่าเลี้ยงพลาดมาชนพี่นะเว้ย โตไปดิตัวเก็บบอล2ตัวกลัวอะไรอ่ะ หลบได้ <laughs> ไอ้อ้วนแอบหลับใต้แป้นมาเนี่ย
さあ来い。
แป๊บนึงอาคังแอบหลับใต้แป้น โอ้โห
面白い。
ตบให้รบกวนมันไม่ขึ้นรบกวนให้ <laughs> ได้ละได้ละไอ้พวกนี้มันไม่ให้พี่ยิง3แต้มเว้ยโดนพี่ดิไม่ยิง3ก็เลยอัพไปดิ อุ้ย อ้วนขึ้นเว้ยอ้วนขึ้นอ้วนดังอ่ะนะ ขึ้นเหรอ ไม่เป็นไรสนใจลุกขึ้นมาฟูจิ ไม่เจ็บ หยอดหยอดก็โดนวะ
天才爆発。
ยิงหลังแป้นเลยยิงหลังแป้นไม่เคยเจอคนเล่นแบบนี้เลย ยิงหลังแป้นเลยวะเอาไปยิงนอกสนาม อุ้ย กดปุ่ม ตบไปโดนปุ่มสติลลั่นลั่น อัพอะไรดีวะ
よしよし、いいぞ。
天才。
สวย โอ้โหติดแป้นเลยอ้วนโมโหใครปะเนี่ยอ้วนขึ้นเว้ย โอ้ล้มอ่ะ
勝負はこうでなくちゃいかん。
ดูดิ4คะแนนแป๊บเดียวเขาตามทันเลยอ่ะอันเนี้ยตึงจัดอ่ะ
面白い。
ตึงทุกเกมเลยวะ โดนพี่โอ้โหอติ
任せてくれ。
บ้าบออย่า วัน รบกวนไม่ลง โอ้ เมื่อกี้เลี้ยงแบบหลุดแล้วอ่ะเจอไอฮาเซกับไอเนี้ยชอบแบบเนี้ย
กดตี้กับเพื่อนหยิบมิสจี้มาปล่อยบอล
任せてくれ。
จนกระทั่งเห็นศัตรูเล่นฮาเซ
เหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม อันติมันมีอีกรอบด้วยนะฮาเซอ่ะ แป๊บนึงนะแชท โอ้โหรบกวนแรง ต่อเวลาเรายังไม่แพ้ฮะขอบคุณมากครับขอบคุณ10 บาทครับจาก ซันนายไห่อ่านถูกหรือเปล่าวะเนี่ย แป๊บนึง ต่อเวลาอีกแล้วอ่ะมันตึงอะไรขนาดนั้นวะ
さあ一本だ。
มีคนล้มเราต้องข้ามฮะโอ้แล้วไม่ลง
さあ来い。
วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตามกดดันกดดันอ่ะกลับมาขึ้นนำอีกหนึ่งครั้งนะเมื่อกี้แป๊บเดียว4คะแนนเขาตามทันเลย วิ ขอโทษ โทษเบสไอ้นี่มันผลักอยู่เรื่อง ทากุยะโดอ่ะไม่ใส่ชื่อนายเผื่อวันหนึ่งจะติด top donate 1 ใน 10มั่ง วิหัวสั่นเลย
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
วิมันอันตีเลยอ่ะ ไม่ทันอ่ะ โคตรตึงอ่ะฮาเซมัน ulti หมดหรือยังวะทุกคน พี่ยิงไกลๆได้ยังเอาละฮะช็อตเกมพลิก
勝負はこうでなくちゃいかん。
โอเค
面白い。
ไม่ลงอ่ะอันนี้เสี่ยงเลยอ่ะ
どうだ、見たか。
มา14 เวที3แต้มพี่ยิงไปเยอะมากแล้วเนี่ย มันปิด3แต้มกันดีจัด ไปมือเนี่ยมาแล้วครับช็อตเกมพีคของจริงฮะ ปิดท้ายแบบเท่ๆ <laughs> เสียบ โอ้โหจะปิดแบบเท่ๆสักหน่อย นึกว่าเบสมีอันติอะเดส่งไปอ่ะ
さあ、一本だ。
มาแล้วว่ะชนะละเกมเนี้ย อันเนี้ยไม่มีเสมอแล้วไม่แพ้ก็ชนะ ต่อเวลากันเข้มเกินแต่ละเกม ไอ้อ้วนโอ้โห
来い。
ใต้แป้นอ่ะเราคลองเลยนะรบกวนรุนแรงด้วยนะครับเพราะยิงลงอ่ะ
さあ、一本だ。
โล่งๆเน้นๆพาทัวร์ก่อนไปผมตั้ง2คนทัวร์ก่อน เดี๋ยวเราพยายามเล่นค่อนข้างชัวร์ก่อนละกัน
見てやがれ。
โอ้โหตอนให้แล้วว่าตกไม่ทันอ่ะ มองไม่ทันเลยอ่ะมันเล่นกันเร็วจัด เต็มมือฮะไม่เป็นไรลูกนี้ไม่ลงอยู่แล้ว
俺を倒すつもりなら死ぬほど練習してこい。
โดนเลยฮะลูกสแต็กฮัลโหล
絶対勝つ。
โคตรเสียวอุ้ยมาอีกแล้วดูมันดิ
任せてくれ。俺に勝てない。
คือลูกหลุดอ่ะโดนรัวๆเลยอ่ะ อันนี้ลูกเหลี่ยมลูกเหลี่ยม คือลูกหลุดไกลๆอ่ะโดนฮาเซ ulti มันล้นอะไรขนาดนั้นวะแล้ว ulti พี่เต็มมาดูดิ
くそ。
ไม่ได้ ulti เต็มมานานแค่ไหนแล้วอ่ะ โอ้โหดูความเหลี่ยมของแต่ละคนดิพบไม่ได้เลยเนี่ยไอแต่ละคนพวกเนี้ย โคตรเหลี่ยมเลยฮะ เต็มมือดิ
天才。
สวยสวยเบ๊เรียบร้อยเสร็จเราแน่นอนฮะ ฝันดีครับไพต้อม4คะแนน5วิเรียบร้อยฮะ
屈辱。
เสียบ ผู้แข็งแกร่งก็คือผู้ชนะยังไงล่ะโคตรตึงเลยอ่ะ ลูกไหนที่แบบหลุดไกลๆอ่ะโดนฮาเซกับเซนโดตบข้างๆตลอดนะฮาเซนี่มันบินมาตบเลยอะ สมัครสมาชิกที่ไหนหน้าช่องมันมีปุ่มสมัครสมาชิกอยู่นะ
เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel